ก็สวัสดีครับผมวันนี้มาสวัสดีทุกคนกันอีกแล้วบอสปังมากันอีกแล้วนะจ๊ะ นะครับก็วันนี้เรามาเจอกับแมวนรกแมว luckyneko กันนั่นเองนะครับก็วันนี้ผมพกทุนมาที่239นะครับก็เดี๋ยวเปิดมาผมขอเล่น bet 5เลยแล้วกันผู้ชมคนฟังนะครับผมก็เทอร์โบไปด้วยนะครับแล้วเราก็ไปลุยกันเลยที่30หมุนนะครับผมนะก็วันนี้จะขิดไม่ขิดเอาให้มันรู้ไปนะผมเอาให้มันสุดอยู่แล้วครับไปลุยกันเลย นะมารับชมทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันเหมือนเดิมนะครับ โหกินถั่วออกนะคนดูนะแย่จัดนะ <laughs> นะครับผมนะก็แล้วคนดูหลายๆท่านนะผมก็ที่มาติดตามกันแล้วนะผมบอสก็ขอบพระคุณมากนะครับผมที่มาติดตามกันเนาะ นะครับก็รับชมรับฟังกันให้สนุกสนานแล้วกันนะครับผู้ชมคนดูนะครับ นะก็ตอนนี้นะผม ก็คนที่มาติดตามผมก็ 39% นะครับเหลืออีก 55% นะครับผมก็รีบมาติดตามกันแล้วกันนะครับคนดูนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆแบบนี้กันต่อไปเรื่อยๆนะครับโอ้โหไหลไม่พักเลยนะคนดูนะมาดีว่ะฮะแมว luckyneko วันนี้นะผมเฟี้ยวเลยนะครับให้มันไหลดีๆอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ โอเคนะผมก่อนโตไปแล้วนะผมยังไงล่ะฮะ โอเค1367 super mega นะครับผมก็เดี๋ยวหมด20กว่าหมุนนี้เดี๋ยวขยับ bet เลยดีกว่าแล้วกันนะครับเอ้า scatter เข้าตรงนั้นนะผมนะขยับ bet scatter เข้าเลยนะครับ โอเคเริ่มไปครับผมนะไปลุยต่อ ไปกันยาวๆครับวันนี้นะฮะ โอเคเจมาสวยงามครับผม 2.00 นะผมไปกันต่อเรื่อยๆนะฮะ ไปเหลือ7หมุนนั้นเพื่อนมันดูนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะผมก็ฝากกดไลค์ให้บอสกันด้วยนะผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปที่มันสนุกและดีกว่านี้มาให้ทุกคนรับชมรับฟังกันนะครับ ไปครับผมไหลไปครับผมว่ามาอีกหนึ่งนะผมไหลต่อไปครับผมพัดมาคูณเข้าไปหน่อยเพื่อนโอ้โหคูณน้อยนิดจัดนะครับ จะเป็นฟรีที่เกลือมากๆนะครับผมเนาะ โอเคคูณเข้าไปครับผม โอ้โหผมเซ็งว่ะคนดู ฟรีจะเกลืออีกแล้วอ่ะคูณ16ไปแล้วอ่ะ โอ้โคตรน่าเบื่อโคตรน่าเซ็งเลยนะคนดูคนฟังนะครับ โอ้เอาไหลหน่อยเพื่อน81นะผมนะต่อโอ้โหไม่ต่อให้ด้วย เซ็งจริงๆครับผู้ชมเหลือหนึ่งทีสุดท้ายครับ โอเคอ่ะคูณ20ไปสวยเพื่อน30มา อุ้ยโอ้โหนี่นะฮะซูชิโอ้ยแซลมอนนะครับผมนะต่อไปคูณ22ไปฮะไหลหน่อยเพื่อนอุ้ยซูชิมานี่ซูชิของจริงคูณ24ไปนะโอเควายมาต่อสวยงามเอมาโอ้โหอาเฮอาเฮอาเฮนะครับผมนะโอ้โหรู้เรื่องเลยแบบนี้นะครับ bet 5ฟรีไม่เกลือนะผม1392 super mega ผมรวมอยู่เท่าไหร่นะ กดไปเลย1578นะครับโคตรเฟี้ยวเอาดีครับผู้ชมคนดูนะ ขออนุญาตขยับ bet เลยละกันเป็น bet 50ไปเลยครับคนดูเราวัดไปเลย10หมุนพอนะ เราอย่ารีบร้อนเราต้องวัดทีละนิดครับคนดูถ้าเราวัดแบบคือใจร้อนไปอ่ะ ไม่รอดนะขิดแน่นอนนะครับ ไม่เหลือนะฮะคนดู <laughs> อุ้ย1740นะผมโอ้โหเยอะว่ะเยอะว่ะมาว่ะไหลแล้วว่ะคนดูไหลแล้วว่ะเอาว่ะแซลมอนมาว่ะเอาดิคูณ8ไปเพื่อนเอาว่ะ280วายมาอีกเพื่อนโอ้โหไหลไปเพื่อน1080นะโอ้โห1080 Ti วะครับเนี่ยโหลโอ้โหพัดมาเย็นจังโอ้โห ผู้ชมครับเจอช็อตนี้ช็อตเดียวคือกินอิ่มนอนหลับเลยนะฮะ17795นะครับผมนะ ไปครับ ตอบสาวอยู่เมื่อกี้นะครับโอเคขอขยับเป็น bet 100 10หมุนแล้วกันนะผู้ชมโอ้โหอย่างโหดอย่างตึงโคตรเท่โคตรมาผู้ชมคนดูอ้าว scatter เข้านะผมนะก็แบบงงๆอ่ะงงแบบงงเลยอ่ะนะงงบอสแต่บอสงงนะโอ้โหนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็กดไลค์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะผมเป็นกำลังใจให้บอสกันหน่อยนะเพื่อนโอเคไหมครับผมไปฮะไหลกันไปนะผมคิวมาสวยเพื่อนคูณเข้าไปเนาะ ไหลกันไปทีละนิดทีละหน่อยครับผมโอเคเอมาสวยเพื่อน 500.00 นะผม10มาสวยเพื่อนไหลไปครับผม1500นะฮะ โอ้โหเฟี้ยวฟ้าวนะผมนะฟรีไม่เกลือ300ก้อนโตนะ โอ้ต้องได้ประมาณเท่าไหร่นะคุณดูมันถึงจะแบบ super mega นะครับ bet 100เนี่ยนะครับอ่ะไปฮะไหลกันต่อไปนะโอ้โหโคมไฟเพื่อนขอโคมไฟแล้วเพื่อน โอ้โหเพื่อนโคมไฟน่าโดนจัดนะผู้ชมนะ ถ้าโคมไฟมานี่โคตรเฟี้ยวโคตรเท่โคตรมาเลยครับผมคูณ20ไปแล้วนะ เอาคูณเข้าไปครับผม24จัดไป4320นะผมต่อไปคูณ26ไปครับผมเอาอีก1560นะต่อไปอีกโอ้โหฟรีในฟรีหรือเปล่าเนี่ยฮัลโหลฟรีในฟรีเปล่าฟรีในฟรีเปล่าเพื่อนฟรีในฟรีโอ้โหไม่ฟรีในฟรีนะครับไม่เป็นไรนะผม6660นะผมอู้เลขสวยจริงๆนะครับเลขนี้ โคตรตึงโคตรมานะครับ โอเคคูณ28ไปแล้วผม840ไปกันต่อฮะโอ้โหสุดยอดจริงๆนะครับวันนี้ วัยรุ่นทุนน้อยบอสปังบอกเลยว่าปังจริงครับวันนี้สุดยอดจริงครับผู้ชมคนดูนะ ครับถือว่าเป็นวัยรุ่นทุนน้อยที่ประสบความสำเร็จแล้วนะครับวันนี้ จริงๆครับคนดูโอ้โหดูเด็ก9300นะผมไหลต่อไปครับผม10มาสวยครับผม450ต่อเปล่าเรียบร้อยนะผมนะรางวัลก้อนโตมาแล้วผมก็ super mega 11550นะผมถือว่าจัดว่าเด็ดนะไปทีสุดท้ายนะครับ เรียบร้อยครับผมคูณ32นะผมจบไปที่เรียบร้อยฟรีเกมของเรานะครับไม่ฟรีเกลือนะผม23660นะครับ ก็ถือว่าวันนี้ประสบความสำเร็จแล้วกันนะผู้ชมคนดูนะฮะเนาะนะครับ ก็ถือว่าแมว luckyneko ได้เรื่องเลยนะครับ โอเค ไปกันครับ โอเคแล้วกันครับผู้ชมคนดูนะครับผมวันนี้ก็บอกก็ขอตัวเท่านี้แล้วกันเนาะครับผมก็สวัสดีนะครับ อย่าลืมกดไลค์นะผมแล้วก็ติดตามด้วยนะผมเรื่องนี้เป็นแบบเรื่องที่ละเอียดอ่อนมากๆนะเว้ยเพื่อนนะผมก็ถ้าใครไม่ถูกใจคลิปผมอ่ะทุกคนก็ไม่กดติดตามอยู่แล้วถูกไหมล่ะโอเคนะก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะผมไม่ว่าคนที่มาดูใหม่หรือคนมาดูเก่านะครับก็ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าผมอย่าลืมใต้คลิปหน้าผมสวัสดีครับบ๊ายบาย